เฮ้ย
ทุ่ม สะใจมา อุ้ยอุ้ย
วิสไลกล
ใครตายเยอะสุดแพ้
หวัดดี หวัดดี
อุ้ย
เฮ้ยเอามาจากไหนอ่ะ
ฮะ
เอา
มีตั้งนานเหรอ
มีตั้งนานแล้วนะวิปเปอร์ไงวิปเปอร์ไง
แล้ว แต่มันเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วว้า
อื ย
อุ้ย
มันเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วตั้งนานแล้วตั้งนานแล้วตั้งนานอ้าว
เจอกันแล้วจังหวะนี้
แต่มันจะเป็นอย่างนี้ตั้งนาน อุ้ยอุ้ยอีกไม่โดน
แม่งเลงกูอยู่แม่งเลงกูอยู่
วะ
เรื่องมันเลงไอ้เติ้ลนะ
เอง
อุ้ยอยู่ห้องข้างกันเลยอ่ะ นีโอทางซ้ายเอ้ยขวาขวาขวา ขวาขวาขวา
อุ้ยโอ้โห
โอเคเติ้ลขอบคุณ ทำให้ได้ขอบ
อะไรแล้ววะ
อยู่ห้องฝั่งนู้น
นี่วะ
แกมาอยู่ฝั่งนู้นว่ะ ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
นีโอรีบอ่ะนีโอรีบอ่ะ
เฮ้ยนี่ มันสไนเตอร์นี่หว่า
ก็
มันอยู่ฝั่งนู้น
สไนครับ
อยู่ห้องใกล้ๆกันเลยหรือเปล่าวะนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยกูเริ่มเห็นวิวแววละ
เฮ้ยไอ้แก๊งข้างซ้ายไอ้ข้างขวาไง
เห็นแล้วเห็นแล้ว ที่อยากกินมกอีก
เดี๋ยวนะ ถ้าเกิด มาเกิดตรงไหนกูมาเกิดตรงนี้
แล้วก็ตูม
แต่ว่ามันจะเป็นอย่างนี้
เท่มากเลยนีโอเมื่อกี้
แต่มัน ว้า
นีโอเริ่มไม่แก่แล้วนีโอเริ่มละโอ้ย
ทำไมอีกคนนึงทำไมโดน อีกคนนึงทำไมอีกคนนึงหล่อยวะ คุณหล่อนะคุณหล่อนะเนี่ย
หวัดดีโอ้ย โอ้ย
ก็สามัคคีชุมนุมอ่ะนั่นไง
เฮ้ยเกิดช่องเดียวกันเลย
โอ้
สามัคคีชุมนุม
แทงหลัง
ยลืมมอง
สามัคคีชุมนุมโอ้ย
ไอ้เติ้ลตัวดำอ่ะเติ้ล
อ้าว
มันเกิดช่องเดิมบอกว่าวะ
ห้องเดิมห้องเดิม
3ช่อง4ช่อง 5 ต้อง
เฮ้ยนีโอข้างๆอ่ะเข้าห้องซ้ายมือเองอ่ะ ซ้ายมือเองอ่ะ
เอา ซ้ายมือนะ แน่ใจนะนั่นไงซ้ายมือ
แน่
ซ้ายมือซ้ายมือ โอ้ยทำไมไม่โดนวะไอ้นี่โดน
เข้ากันสักนัดไหมเนี่ย
เฮ้ยขวามือเองอ่ะนีโอ
ตาย
นี่เป็นไงเป็นไง
ขวามือเองอะ
มัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ขวามืออะไรเหรออยู่ตรงข้ามมันเลย
อย่างนี้ใช่ไหม
นีโอเริ่มมีสกอร์แล้วครับนีโอ
มีอะไรมีอะไร
สกอร์ แห้งก็ฟังโอ้
ไอ้ก็เป็น
สระอเดี๋ยว
เอาฟังเป็นคันนออะไรฟังเป็นคันนอ ไม่ฟังเอ็งฟังเป็นอะไร
แหม่
ก็ฟังเป็นคันนออะไรเงี้ยเออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เติ้ลเนาะคันนออะไรเงี้ย ไปโฆษณาเขาอีกนั่นไง
อื้อหือ
มา ก็ฟังเป็นคันนออะไรเงี้ย คันนออะไรเงี้ย
คือขนอง อุ้ยอุ้ย
คันนออะไรเงี้ย คันนออะไรเงี้ย คันนอ คันนอ แล้วก็ไปโฆษณาให้เขาซะเต็มที่เลยเนาะ
DevilShooters สนับสนุนโดยคานอ
ได้ค่าโฆษณาไหม
สนับสนุนโดยคานอ คานอซุปไก่สกัด
นะได้เมื่อกี้ไดีไม่ชัดได้เป็นอะไรนะสนับสนุนด้วยอะไรนะ
สกอร์
กันเดา
ได้เป็นสกอร์เออ ไอ้เติ้ลนี่ก็โอ้
กันเดา
อะไรไม่รู้
โอ้ยนี่โอ นีโอเริ่มมีสกอร์แล้ว
กันเดา
นีโอเริ่มมีแต้มแล้ว
ไอ
<laughs> โอเคโอเคไหม